สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงของชาวลัคนากันย์ราศีกันย์นะครับ ให้ผลในช่วงของเดือน เมษาถึงเดือนมิถุนาเนาะเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ก็ไม่ต้องรับไปเนาะ ขอว่าให้รับไป ในการใช้เป็นกำลังใจนะครับ ในการใช้ชีวิตคู่นะครับ ทั้งคนโสดและคนมีคู่เนาะก็ถ้าเป็นคนโสดก็ขอให้เจอเรื่องราวดีๆแล้วกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ ในเรื่องของภาพรวมดวงภาพรวมเนี่ย ก็ ขอให้เป็นกำลังใจในการ ใช้ชีวิตนะครับทั้งนี้และทั้งนั้นอย่าเอาไปตัดสินใจที่เป็นเรื่องใหญ่ๆนะ อย่าอินอย่าอินอย่าอิน ฟังให้เป็นแบบ guideline พอนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ถ้าเกิดเป็นSubscribe อยู่แล้วก็ขอว่าให้ กดติดตามเพจนิดนึงนะครับ กดไลค์เพจให้นิดนึงนะครับ D.O.Activity นะครับ ก็คือสามารถติดตามคอนเทนต์เนาะบางทีมันจะไม่ได้มีแค่ดูดวงหรอกครับ ช่องโดครับ มันก็จะมีอย่างอื่นนะแทรกเข้ามาด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าโดอยากขายตัวตนของโดนะครับ ก็อยากให้ดูอะไรหลาย ๆ เรื่องนะครับ ในหลาย ๆ เรื่องที่ เขาเรียกว่าอะไร เป็น ไฮไลท์สำคัญสำคัญนะครับ ว่าโดไปทำอะไรยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือสนใจในเรื่องไหนอะไรเงี้ยก็จะทำเป็น vlog เป็นอะไรเงี้ยให้ครับ ตอนนี้มี2 vlog แล้วก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ก็ขอให้ add ไลน์มานะครับ แล้วก็แจ้งนิดนึงว่าจะดูอะไรยังไงเนาะนะครับ ก็มีค่าครูตอนนี้อยู่ที่2โปรเนาะ ถ้าเกิดในอนาคตอาจจะมีขยับบ้างอะไรเล็กๆน้อยๆก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับทาง community นะครับ และทาง Facebook Page นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับชาวกันย์ ถ้าคนที่คบกันมามากกว่า 3-6 เดือนขึ้นไปนะครับ หรือเพิ่งมีกรณีกันมาหมาดๆขอให้ดูเฟสแรก เฟสหลัง เป็นของคนโสดนะครับ ซึ่งช่วงเวลาของแต่ละคลิปก็คงไม่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นจะขอบคุณมากเลยนะครับ ถ้ามีคนใจดีทำ timestamp ให้ขอบคุณมากๆนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ช่วงนี้ชาวกันย์ต้องบอกก่อนว่า ในช่วงไตรมาสก่อนเนี่ยหรือก่อนที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีในเรื่องของการง้อเนาะและการให้โอกาส เพราะเนื่องจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะคาดว่าน่าจะมีอีกความสัมพันธ์หนึ่ง หรือในบางคู่มันไปในกรณีบางคู่ที่ดีๆหน่อยก็ต้องบอกว่า เป็นเหมือนของการที่พูดคุยอ่ะเจรจากันบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของ การกลับมาเติมโปรอะไรที่มันเคยขาดหายไปมันก็กลับมาหวานอะไรเงี้ย ต้องบอกแบบนี้เลย ในช่วงเดือนเมษา แต่สิ่งที่โดอยากให้ระวังนะ ช่วงเดือนมีนาไอช่วงก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเดือนมีนาหรือก่อนหน้านี้อะไรมาก็ตามนะ ค่อนข้างหวานประกบกันแล้วโดมีความรู้สึกว่าค่อนข้างหวาน แล้วก็ส่วนใหญ่นะค่อนข้างหวาน ค่อนข้าง happy ค่อนข้างโอเค โดจะไม่อยากใช้คำว่าทั้งหมด เพราะว่ามันเป็นดวงเลยกว้างไง แต่ต่อเข้าเดือนเมษาโดยมีความรู้สึกว่า ส่วนใหญ่นะมันเป็นลักษณะของการที่ น่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ จบปัญหา ไม่รู้เคลียร์กันได้ไม่ได้นะครับ แต่เป็นลักษณะของการที่จบปัญหา 10 ดาบกับ Justice ขึ้นมา อันนี้เป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเลย อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นชาวตุลด้วย เป็นลักษณะของการที่ว่าจบปัญหาจบเรื่องร้ายๆร้ายๆนะครับ จบเรื่องร้ายๆตัดจบ แล้ว ในคู่ที่ปกติเนี่ยมันเหมือนกับว่า โอเคเคลียร์ให้มีปัญหาอะไรมาก็ตาม เป็นลักษณะของการที่เคลียร์ให้ จะหนักจะเบาอะไรเคลียร์ให้ แต่ มีความรู้สึกว่าเคลียร์แล้วมันเคลียร์ไม่จริงอ่ะมันเคลียร์ไม่สุดอ่ะมันถอดออกมาได้ทีละดาบทีละดาบทีละดาบแต่พอถึงเวลาปั๊บ ช่วงพฤษภา เดี๋ยว High Priestess มันมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ สับสน อาจจะเป็นตัวชาวกันเองด้วยก็ได้ครับ เพราะว่าน่าจะมีความสัมพันธ์ที่แทรกเข้ามา แล้วเป็นความสับสนที่บางทีอ่ะชาวกันอาจจะเลือกเองไม่ได้ ว่ายังไง หรืออาจจะเป็นทัวร์แฟนชาวกันเองนะครับทำไมโดถึงอ่านแบบนี้ เดี๋ยวโดบอกอีกทีนะ ในส่วนของแฟนชาวกัน เนาะ ในช่วง พฤษภาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ การเลือกความสัมพันธ์ด้วยนะว่า อันเนี้ยมันเหมือนกับว่าเขาอะค่อนข้าง คือน่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เซนส์แรงมากๆครับว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันน่าจะมีคนอีกคนหนึ่งอะในความสัมพันธ์ที่แทรกเข้ามา อาจจะเป็นชาววันจันทร์ชาวมีนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้ที่แทรกเข้ามานะครับ พอต่อเข้าเดือนมิถุนามันเป็นลักษณะของการที่ต่างฝ่ายบางคนน่ะจะได้รู้ความจริง ถ้าเกิดว่าส่องกันดีๆด้วยความที่เคมีสาธารณะมากครับ แล้วแถมมีเดอะมูนประกบด้วยโดยมีความรู้สึกว่าน่าจะได้รู้ความจริงหรือมันเป็นลักษณะของความที่ กังวลนะ กังวลในความเป็นเคมีสาธารณะด้วยความที่ชาวกันอาจจะมีเสน่ห์ในช่วงมิถุนามาก อาจจะเป็นมีความกังวลเกิดขึ้น เนาะ อันนี้อาจจะเป็นชาวธาตุ ชาวกุม ชาวกุม ชาวมีนชาวกุม ประมาณนี้เลย แล้วขึ้นไพ่ลักษณะของชาวกันด้วยนะสำหรับแฟนเนาะอ่ะให้ดูแฟนก่อน มีชาวกันด้วยแหละ เขาน่าจะส่องชาวกันหรือชาวกันอาจจะได้ส่องเขา ก็ลองสลับกันดูเนาะกรณีเนาะ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นในช่วงมิถุนาแต่ช่วงเมษาพฤษภาเป็นยังไงอย่างที่บอกเนาะอ่ะ ความรู้สึก คนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้มีนกรกฎพิจิก ในช่วงเมษามันจะเป็นลักษณะของการที่ว่า ไม่รู้นิสัยแฟนเป็นยังไงนะของชาวกันแต่ละคนไม่เหมือนกันนะแต่โดยมีความรู้สึกว่าเขาจะใช้ อารมณ์ความรู้สึก นำ ไม่ว่าเขาจะรู้สึกอะไรเขาจะแสดงออกมาตรงๆโพงๆให้เห็นเลยนะบางทีอ่ะ แต่เขาจะใจเย็น โดยมีความรู้สึกว่ายังเป็นน้ำเย็นยังไม่เป็นน้ำเดือด เดือนนี้ส่วนใหญ่ไอ้3เดือนนี้ไม่ค่อยเป็นน้ำเดือดกันเท่าไหร่ พอลึกๆเขารู้ว่าชาวกันอ่ะ ก็ ใจเย็นนะใจเย็นกับเขาด้วยแหละในช่วงนี้นะครับในช่วงเดือนพฤษภา แฟนชาวกันโดอ่านไว้2กรณีนะภาระเยอะ ภาระเยอะจริงๆแล้วค่อนข้างตึงกับชาวกัน อาจจะด้วยความสัมพันธ์อย่างที่โดบอกเนาะว่า ถ้าเขาเป็นคนที่นำปัญหาเข้ามาเอง ก็ต้องบอกว่า เขาจะไม่ปล่อยความสัมพันธ์ไหนไปเลยนะครับ แล้วแถมบางทีอ่ะ เขาก็หนักอกหนักใจเองด้วยนะ ในอีกกรณีนึงโดมีความรู้สึกว่าภาระเขาค่อนข้างเยอะ แล้วมันเหมือนกับว่า เขาค่อนข้างสับสนน่ะ ว่า จะทุ่นชาวกันไว้จะปล่อยชาวกันไว้ไหม ปล่อยชาวกันให้แบบต่างคนต่างทำงานนู่นนั่นนี่แต่เขาไม่ได้วางใจ 100% เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าอึดอัดเหมือนกันที่แบบ จะปล่อยให้อยู่คนเดียวก่อนไหมหรือจะยังไงดีอะไรเงี้ยมันเป็นความละล้าละลังได้นะครับ พอไพ่สรุปของเดือน พฤษภาเนาะมันเป็น The High Priestess มาน่าจะ อาจจะทั้งสองฝั่งเลยแหละที่บางทีก็สับสนนะว่าจะเอายังไง ดูคลุมเครือดูไม่ชัดเจนหรือแบบไม่ค่อยมีเวลาให้จนบางทีก็แบบ จะยังไงดีกับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ยิ่งถ้าความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติก็ต้องบอกว่ามันมีความสัมพันธ์ที่แทรกเข้ามาแล้วมันเหมือนต่าง คนที่นำความสัมพันธ์เข้ามาเลือกไม่ได้ <laughs> ก็ต้องบอกแบบนี้เลยนะอ่ะ เดือนมิถุนาเป็นลักษณะของการที่ส่องตลอด ส่องอยู่นั่นน่ะ เพราะเขาน่าจะรับรู้หรือได้รู้อะไรความจริงในความสัมพันธ์ว่า ซึ่งอาจใบนี้อาจจะเป็นลักษณะของชาวกันที่ไปส่องเขาด้วยนะว่า เขาน่าจะ คือเหมือน อ่ะน่าจะมีคนพูดถึง ในเรื่องของความสัมพันธ์ของเราอะว่ามันไม่ปกติไม่ว่ามันจะมีปัญหาอะไรเข้ามามือที่3หรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่เขาจะได้รู้ความจริง น่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ดูให้น้ำหนักที่ ชาวกันด้วยนะที่บางทีอาจจะไปส่องเขาเนี่ยแล้วชาวกันน่าจะได้รู้ความจริงอะไรกับเขา ที่แบบ แต่ทั้งนี้แล้วไพ่ก็เกิดขึ้นสลับกันได้แหละแต่ด้วยความที่เป็นไพ่ชาวกันดูก็ขอให้น้ำหนักที่ชาวกันน่าจะส่องเขาแล้วกันเนาะแต่ถ้ากลับกันอะไรยังไงก็มาบอกโดด้วยแล้วกันเนาะ น่าจะได้รู้ความจริงว่า ถ้าหาข้อมูลดีๆนะ ว่ามันปัญหามันคืออะไรกันแน่ คนที่เขาพูดถึงในเรื่องของ ชีวิตคู่ของเรามันคืออะไรกันแน่เป็นลักษณะแบบนั้น ภาพรวมอะ รักและปรับตัวเข้าหากัน แต่ มันเป็นลักษณะของการที่ว่าฝั่งหนึ่งปรับตัว ฝั่งหนึ่งอยากปรับตัวเข้าหาแต่อีกฝั่งหนึ่งอะ นิ่ง รักแหละแต่ก็นิ่ง สุดท้ายแล้วมันเหมือนกับว่า น่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ยังรักความเป็นตัวเองหรือติดมากๆอันนี้อัพเป็นชาว เมถุนก็ได้นะ The Fool น่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ ติดมากเลยอ่ะ ไปไปมามาได้ ประมาณนั้นหมายถึงว่าไปไปมามาในที่นี้คือหมายถึงว่าปล่อยให้ชาวกันทุ่นชาวกันไปเลย หรือในอีกกรณีหนึ่งก็คือเขากลับไปกลับมาในความสัมพันธ์ ทุ่นชาวกันได้ ทั้งที่ชาวกันอ่ะ ปรับตัวเข้าหาแล้วเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับคนโสดบ้างนะ คนโสดโดยมีความรู้สึกว่า มันมีความ คนโสดอ่ะมันเหมือนกับว่าคุณอยากเคลียร์ปัญหาในหลายๆอย่างบางคนมันมีเรื่องคนเก่าๆที่ยังเคลียร์ไม่จบ แล้วมีความรู้สึกว่าเจ็บปวดอยู่ คุณเจ็บปวดกับอะไรเดิมๆเยอะอะเยอะจนเหนื่อยเลยแหละ ช่วงเนี้ยหรือมันเป็นลักษณะของการที่ว่าคุณมีภาระอะไรหลายๆอย่างที่คุณต้องสะสาง การที่ใครสักคนจะเข้ามาจีบคุณน่ะ บางทีมี อาจจะมีต่างฝ่ายอะต่างฝ่ายต่างมีคนเก่าของกันและกันซึ่งมันเป็นการ move on ทางใจของทั้งคู่อะยาก ต้องบอกแบบนี้เลยอะแล้วมันเหมือนกับว่าช่วงมิถุนาคุณจะได้รู้ความจริง ว่า เขาน่าจะไม่ได้ อยู่แค่กับเราคนเดียวอะเป็นลักษณะแบบเนี้ย หรือบางทีเขาก็ไม่ได้แบบทุ่มเททั้งหมด หรือเป็นการที่ลักษณะของการที่ว่า น่าจะได้รู้ความจริงว่า เขามีอะไรมาก่อนหน้าเนี่ยเขามีเรื่องที่ไม่ดีอะไรมาก่อนหน้านี้หรือเป็นเรื่องเก่าๆเรื่องที่ทำให้เขากังวลเรื่องที่เป็นอาจจะเป็นความหลังฝังใจของเขาอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่คนเก่าๆก็ได้แต่อาจจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างซึ่งถ้าเป็นอย่างที่โดบอกอะโดอยากให้กำลังใจเขามากกว่านะ ในการที่เข้ามาจีบใหม่ๆเนาะ แต่ความรู้สึกมันก็จะเติมเต็มเหมือนกันนะในช่วงไตรมาสเนี้ยแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นมันเหมือนกับว่าเราจะให้สเปซเขาอะ คุณจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้แต่เราจะพร้อมจะปรับตัวให้ก็แล้วกันเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ครับ โสดที่มีคนเก่า อันนี้ค่อนข้างชัดมากอะ เป็นความคิดถึง กลับเข้ามาไหมถ้าเป็นชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกอาจจะกลับเข้ามา ชาวกันด้วยกันถ้าเป็นชาวกันด้วยกันอาจจะเป็นการส่องชาววันจันทร์และหรือชาวมีนเนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่ว่าเขาสองจิตสองใจว่าเขาอยากกลับมาดีไหม ถ้าเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นลักษณะของการที่ว่า ภาระเขาเยอะ แล้วบางทีอ่ะในบางคนบางกรณีอ่ะเขาอาจจะมีคน ที่รอเขาอยู่ หรือในอีกกรณีนึงก็จะเป็นลักษณะของการที่ว่าชาวธาตุไฟอ่ะภาระค่อนข้างเยอะ มันทำให้เขาอ่ะยังไม่สามารถที่จะ กลับมาได้แบบ เต็มที่กับชาวกันเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ4ใบ โดยภาพรวมนะเป็นยังไง Nine of Wands ถ้าการรอคอยมันคุ้มค่าก็ขอให้รอเถอะครับ แต่รอนานๆมันก็บั่นทอนหัวใจเนาะ มันเหมือนบางคนมันเป็นลักษณะของการที่ให้เวลา คนโสดอาจจะเป็นลักษณะของการที่ให้เวลาเยียวยาตัวเอง คนมีคู่เป็นลักษณะของการที่ให้เวลาซึ่งกันและกัน ให้เวลาในการที่จะ ทบทวน ความสัมพันธ์ของกันและกันว่า ยังเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน หรือ การคบกันเนี่ย ให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์อ่ะ ประมาณนั้นเลยว่า เรายังใจตรงกันอยู่หรือเปล่า เพราะในคู่ที่ปกติมันเหมือนมีความไม่มั่นใจค่อนข้างเยอะอาจจะด้วยเสียงรอบข้างหรือผลกระทบอะไรบางอย่างรอบข้างมันทำให้คุณไม่ค่อยมั่นใจเพราะฉะนั้นให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ครับเพราะโดเห็นเลยว่าคุณทั้งคู่อ่ะ คนมีคู่นะรักกันมาก รักกันมากและ passion มันกลับมาด้วยอันนี้มีชาวเมถุนกับชาว อะไรเนี่ย มีนกรกฎพิจิกธาตุน้ำ แต่ชาวมิถุนเนี่ยขึ้นมา9ดาบกับ10ดาบเลยอย่างที่โดบอกเนาะอันนี้อาจจะถ้าเกิดว่าคู่กรณีคุณเป็นชาวมิถุนนะมันเป็นลักษณะของที่ ลดความกังวลให้ได้นะหรือบางที เหมือนเขาฝันร้ายมา ดูมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาเจอเรื่องที่ค่อนข้างโชกนิดนึง อาจจะเป็นตัวชาวกันเองก็ได้หรือแฟนชาวกันอะที่ คนมีคู่นะที่เขาบางทีเขาอาจจะเหมือนเขาเจอเรื่องที่โหดร้ายมาจนบางทีเขาก็ยังมีเรื่องที่ติดค้างในใจมันก็เลยเป็นลึกๆเป็นความกังวลว่าต้องถอดดาบออกไปทีละเล่ม เนาะ แต่ในคู่ที่ปกติอะ ความไม่มั่นใจของเขาอะ เราต้อง support เขานิดนึงเพราะว่าบางทีอะในความไม่มั่นใจของเขาคือ ถ้าไปต่อกันแล้วมันจะเป็นยังไงคือเขาเหมือนเขาหา mindset หรือเขาหาเป้าหมาย เขาหาเป้าหมายในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอะไม่ค่อยได้ คนโสดก็ต้องบอกว่า กดดันนะ เห็นแบบนี้กดดันนะ ลึกๆก็กังวลนะ ว่าถ้าเข้ามาอยู่กับชาวกันแล้วการใช้ชีวิตอะเขาอาจจะกังวลอาจจะไม่เหมือนเดิมอะอาจจะต้องเปลี่ยนอะไรค่อนข้างเยอะ แต่เขาก็ยังรักนะในความรู้สึกอะเขาค่อนข้างรักมันก็เลยทำให้เขาต้องกังวลว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงเพื่อชาวกันได้ด้วยนะ ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นสลับกันยังไงกับมาเมนแล้วกัน รออ่านอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะอันนี้ให้ไว้3เดือนเนาะ แต่รายเดือนอะโดจะมี playlist ของโดอยู่แล้วนะครับอ่ะมาดูไพ่ Oracle นะ Be your best self always อย่างแรกก่อนเนาะ อยากให้คุณมั่นใจในตัวเอง ในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ว่า ถ้าเกิดว่าตัวเองอะมีความรู้สึกว่าคนเก่าๆที่เข้ามา หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่แทรกเข้ามาหรือแม้กระทั่งว่า คบกันอยู่แล้วมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจอยากให้คุณมั่นใจในตัวเองก่อนนะว่า คุณทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดีขึ้นได้ แล้วหนักแน่นที่ตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยไปสร้างความหนักแน่นให้กับแฟนหรือคนรักหรือคนที่คุณมั่นใจว่าคุณอยากฝากอนาคตหรือคุณอยากใช้อนาคตร่วมกันกับเขา แค่นั้นเลยครับขออย่างหนึ่งว่าให้คุณมั่นใจในตัวตนของทั้งคู่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นะครับ ว่ายังไงเนาะ ขอโทษทีพอดีเมื่อกี้ นึกว่ามีคนโทรเข้า <laughs> นะครับก็อย่างที่เราบอกเนาะอยากให้มั่นใจในกันและกันมากกว่านี้นะครับคนโสดก็ต้องบอกก่อนว่าขอให้คุณมั่นใจในตัวเองว่า ไม่ว่า คุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือมากแค่ไหนก็ตามแต่อยากให้มั่นใจและอย่า ถ้ามีความรู้สึกว่าเอ๊ะนิดเดียวอะ เอ๊ะจะยังไงต่อดี ขอให้มั่นใจนะครับว่าคิดถูก <laughs> กับคนคนนี้อ่ะยิ่งคนโสดอ่ะ เอ๊ะจะยังไงกับคนคนนี้ดีว่าหรือว่าเขามีอะไรหรือเปล่านะขอให้มั่นใจเลยครับว่าคิดถูก ประมาณนั้นอ่ะ แล้วแต่ไม่ต้องไป take action อะไรนะหาข้อมูลก่อน หาข้อมูลเหมือนเนี้ย หาข้อมูลเหมือนเนี้ย The High Priestess The High Priestess แล้วยิ่งมีไพ่ขึ้นชาวกันย์ด้วย Fate Post อยากให้ คืออีกนิดเดียวอ่ะ คนมีคู่เนาะถ้ามั่นใจกับคนคนนี้ขอให้มั่นใจว่าอีกนิดเดียวคุณจะได้เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ในเรื่องของความสดใสในชีวิตคู่ ปัญหามันอาจจะเยอะสิ่งรบกวนคุณค่อนข้างจะเยอะ แต่ทีนี้อยากให้คุณมั่นใจ ว่าการไปต่อกันอะ ต้องมีความชัดเจนและขจัดอุปสรรคไอ้พวกที่มันเข้ามาอะไรเงี้ยไม่ว่าเรื่องอะไรนะขจัดออกไปให้หมดคนโสด โดคิดว่าคุณอาจจะได้เจอถ้าไม่ใช่คนที่กำลังเข้ามาหาคุณเข้ามาจีบคุณไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะถ้ายังไม่มั่นใจ รออีกหน่อย ลึกๆอยากให้รออีกหน่อย ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ รักษาสมดุลของจิตใจของสภาพจิตใจของตัวเองไว้ครับเพื่อให้เจออะไรที่ดีกว่า ประมาณนั้น Illumination อย่างที่บอกเนาะส่วนใหญ่อะ เนี่ยเป็นลักษณะของ The High Priestess เพราะฉะนั้นอยากให้เชื่อมั่นในเซนส์ของตัวเองมากๆเชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง อาจจะไม่ใช่เซนส์ก็ได้อาจจะเป็นลักษณะของสัญชาตญาณของการที่ เรารู้ว่าคนที่เข้ามาหาเราเป็นยังไง หรือคนที่เราคบอยู่ตอนเนี้ย เขาเป็นยังไง การหาคำตอบบางทีไม่จำเป็นต้องพึ่งข้อมูลจากปากเขา มีสื่อใช่ไหม รู้กิจวัตรประจำวันรู้อะไรหลายๆอย่าง แต่ไม่ต้องไปส่องจนเขาแบบเขามีความรู้สึกว่าโห เป็น stalker หรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะ แค่เราค่อยๆเก็บข้อมูลจากหลายๆทางหลายๆอย่างแต่ไม่ใช่เป็นลักษณะเหมือน stalker อย่างนั้นไม่เอาแบบโหที่ เช้าถึงเย็นถึงนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย ก็เกินไปให้เขามี space ของเขาบ้างประมาณนั้นนะครับอ่ะขอบคุณนะครับชาวกันย์เนาะ ก็มีความสุขมากๆนะครับ ถ้ายังไม่สดใสก็ขอให้สดใสเร็วๆนะเพราะไพ่ก็โดยรวมก็มีความรู้สึกว่าลึกๆเหมือนคุณก็ไม่มั่นใจในการใช้ชีวิตคู่เหมือนกันเนาะอ๋อจริงๆนะครับแต่ไม่เป็นไรก็คาดหวังว่าจะเจอแนวโน้มในเรื่องของความรักที่ดีเนาะก็ขอให้เจอแล้วกันนะครับมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ